ถ้าอีก 7 วันข้างหน้าคุณจะไม่มีงานบิน คุณควรจะเก็บรักษาแบตเตอรี่ของคุณยังไงสำหรับคลิปนี้มีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับทีมช่างอูดิตโดรนเพื่อการเกษตรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีโพสต์หนึ่งนะครับของท่านสมาชิกในกลุ่มโดรนเพื่อการเกษตรนะครับได้ออกมาโพสต์ขอคำแนะนำไว้นะครับว่า โดรนที่ไม่ได้ใช้งานบ่อยนะครับเอาแบบว่าประมาณ 3-4 เดือนครั้ง ควรจะเก็บรักษาตัวลำโดรนและแบตเตอรี่ รีโมทแบตเตอรี่รีโมทนะครับอย่างไรกันบ้างครับขอคำแนะนำจากพี่ๆหน่อยครับ ก็ได้มีเพื่อนๆสมาชิกนะครับเข้ามาให้คำแนะนำกันไว้มากมายนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างความคิดเห็นแล้วก็คำแนะนำของเพื่อนๆสมาชิกให้เพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ สำหรับความคิดเห็นแรกคำแนะนำแรกนะครับของท่านสมาชิก ได้เข้ามาตอบไว้นะครับว่าตัวลำผมเก็บในพื้นที่อากาศถ่ายเทนะครับแต่ไม่มีแสงแดดรีโมทกับแบตสำรองนะครับให้ถอดแยกไว้ ให้ใช้แบตให้เหลือประมาณต่ำกว่า 50% นะครับส่วนสำหรับแบตโดรนนะครับแบตเตอรี่โดรนก็ให้ใส่กล่องเก็บไว้นะครับ ให้แบตนั้นเหลือประมาณสัก 35% ทุกก้อนเก็บไว้ในที่แสงแดด ส่องไม่ถึงนะครับแล้วก็อากาศถ่ายเทนิดหนึ่งนะครับท่านเจ้าของโพสต์เองก็ได้มาขอบคุณต่อท้ายไว้นะครับ สำหรับความคิดเห็นคำแนะนำท่านต่อไปนะครับถ้ามีเวลาพอนะครับแบตนอกจากเก็บที่ 40-50% แล้วนะครับอย่างน้อยทุก 1-2 เดือนนะครับควรเอาออกมา ชาร์จและบินเล่นสัก1รอบ1ครั้งนะครับท่านต่อมานะครับก็ได้ออกมาตอบสั้นๆไว้นะครับว่า แบตเตอรี่นะครับให้เหลือประมาณ 40-50% ทั้งตัวลำแล้วก็รีโมทนะครับ ท่านต่อมานะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับให้ขายไปเลยนะครับพอจะใช้ค่อยซื้อใหม่ถือโอกาสอัพรุ่นใหม่ไปเลยนะครับ เจ้าของโพสต์ก็ได้ออกมากล่าวติดตลกไว้นะครับว่าให้น้องบินอีกสักนิดนะครับดูจากหน้างานแล้วไม่น่าจะได้ซื้อใหม่งานแทบจะไม่มีเลยว่างงานนะครับเจ้าของโพสต์ก็ออกมากล่าวติดตลกไว้นะครับสมาชิกท่านต่อมานะครับก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับบอกว่าอยากจะพักแบบนี้บ้างนะครับ แถวบ้านมีงานบินทุกวันเลยไม่เคยได้หยุดพักผ่อนนะครับทางท่านเจ้าของโพสต์เองก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าของเขาเองนั้นมีแต่ข้าวนาปีนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้บินเลยนะครับก็อาจจะต้องเก็บรักษาไว้นะครับ สำหรับทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับเป็นการแนะนำวิธีการเก็บรักษาแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตัวลำโดรนของ โดรนยี่ห้อ DJI นะครับหรือว่าโดรนสำเร็จที่เราเรียกกันนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการเก็บรักษาแบตเตอรี่นะครับของ โดรนประกอบนะครับเดี๋ยวทางอูดิตจะแนะนำให้นะครับว่าควรจะเก็บรักษาแบตเตอรี่ยังไงนะครับให้ สามารถที่จะเก็บรักษาแล้วไม่เสื่อมนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกกันก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่นะครับถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่ไว้นะครับเราไม่ได้ใช้เอาไปตั้งทิ้งไว้นะครับสิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นนะครับคือเซลล์แบตเตอรี่นั้น จะมีปัญหาหรือว่าเซลล์แบตเตอรี่นั้นจะเริ่มเสื่อมเริ่มบวมนะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าใครนะครับถ้านักบินคนไหนนะครับที่รู้ตัวว่าอีกประมาณสัก7วันข้างหน้านะครับหรือว่าอีกประมาณสัก1เดือนเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้แบตเตอรี่แน่นอนนะครับงานไม่มีนะครับควรจะทำการเก็บรักษาแบตเตอรี่ไว้นะครับโดยการ ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มแล้วไปบินเล่นก่อนนะครับสัก 1-2 รอบนะครับให้แบตเตอรี่นั้นยุบลงมาเหลือประมาณสัก40กว่าโวลต์นะครับจากนั้นนะครับให้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับขึ้นมาให้อยู่ประมาณสัก 44 ถึง 45 โวลต์นะครับที่เป็น ในกรณีที่เป็นแบตเตอรี่ของโดรนประกอบทั่วไปนะครับ ให้เราชาร์จขึ้นมาที่ 44 ถึง 45 โวลต์นะครับจากนั้นนะครับ ให้เรานำไปเก็บรักษาหรือว่าใส่กล่องหรือวางไว้นะครับวางไว้ตามชั้นนะครับ ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ หรือนะครับถ้าใครนะครับมีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ที่มี ฟังก์ชันหรือโหมดเก็บรักษานะครับภาษาอังกฤษเขาเรียก storage นะครับก็ให้ท่านใช้ปุ่มนี้นะครับหรือว่าโหมดนี้ในการเก็บรักษาแบตเตอรี่นะครับเครื่องชาร์จนะครับจะทำการนำกระแสไฟส่วนเกินนะครับออกให้กับเรานะครับโดยที่เราไม่ต้องไป ใช้โดรนบินเล่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับและปรับระดับไฟนะครับให้อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับของ การเก็บรักษาแบตเตอรี่นะครับ สำหรับเครื่องชาร์จนะครับที่มีโหมด storage หรือว่ามีปุ่มเก็บรักษานั้น ทางอูดิตนะครับก็ขอแนะนำยี่ห้อ EVPeak นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น EVPeak U5 Plus นะครับหรือว่า EVPeak U4 HP ก็ได้นะครับทั้ง2รุ่นเลย สรุปให้ฟังอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ใช้โดรน DJI นะครับหรือว่าโดรนสำเร็จนั้นให้ท่านนะครับเก็บรักษาแบตเตอรี่ไว้ที่ประมาณ 40-45% นะครับและเก็บรักษาไว้ในพื้นที่โปร่งโล่งสบายนะครับ และสำหรับคนที่ใช้โดรนประกอบนะครับก็ให้ทำการ ชาร์จไฟเข้าไปให้อยู่ประมาณ 44 โวลต์ถึง 45 โวลต์นะครับแล้วก็เก็บรักษาไว้ในพื้นที่ปลอดภัยนะครับให้อากาศโปร่งโล่งสบายด้วยเหมือนกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทางอูดิตอยากจะเสริมให้อีกนิดนึงก็คือในเรื่องของ ปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำนะครับถ้าเราล้างไม่ดีหรือว่าล้างแค่น้ำเปล่านั้นอาจจะไม่ได้ช่วยในการขจัดนะครับคราบน้ำยาที่ฝังตัวอยู่ในปั๊มน้ำได้นะครับวิธีการนะครับในการทำความสะอาดปั๊มนะครับให้ท่านใช้สบู่เหลวนะครับ กรอกลงไปแล้วก็ตีให้เป็นฟองจากนั้นก็เดนน้ำออกนะครับ จนรู้สึกว่าไม่มีคราบน้ำยาหรือว่ามีกลิ่นน้ำยาแล้วนะครับ ก็ให้เราเดนน้ำเปล่าออกอีกทีหนึ่งนะครับใช้น้ำอีกประมาณสัก2ลิตรนะครับรวมๆก็ใช้น้ำประมาณ5ลิตรเดนน้ำเปล่าออกจนกว่าจะไม่มีฟองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นการเก็บรักษานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลำโดรนนะครับ แบตเตอรี่โดรนนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำนะครับก็เป็นส่วนสำคัญที่เราต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีไม่งั้นเดี๋ยว ทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเราจะเริ่มทำงานขึ้นมาติดขัดไปหมดก็ต้องเสียเงินเสียทองไปซ่อมหรือว่าซื้อใหม่กันอีกนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกนักบินโดรนทั้งโดรนสำเร็จและโดรนประกอบนะครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์นะครับกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ